สวัสดีนะครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันกับกาฟิวหน้าเป้านะครับ วันนี้นะฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ให้3คู่เน้นๆ3คู่โดนๆนะครับว่าเราจะไปคู่ไหนกันบ้างนะครับสเปอร์นะครับจะออกไปเยือนเอฟเวอร์ตันนะ คู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับ10นัด10นัดล่าสุดเนี่ยเอฟเวอร์ตันเคยชนะสเปอร์แค่1นัดเท่านั้นส่วนสเปอร์นะครับมาเยือนเอฟเวอร์ตันเนี่ยไม่เคยมาชนะเลยนะใน5นัดล่าสุดที่มาเยือนเอเวอร์ตันที่บ้าน ส่วนมากเนี่ยจะเล่นในบ้านแล้วชนะมากกว่านะครับนัดนี้สเปอร์เนี่ยจะขาดนะครับซอนฮึงมิน โอ้โหน่าเป็นห่วงแน่นอนสำหรับสเปอร์นะครับเอเวอร์ตันเล่นในบ้านก็ถือว่าค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะ สำหรับเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันเองนะครับ5นัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านนะครับก็ชนะไป2นัดเสมอ2นัด แพ้1นัดนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับในการเล่นเกมเยือนของสเปอร์นะ5นัดล่าสุดของสเปอร์ชนะ1เสมอ2แพ้2ในเกมเยือน ส่วนนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกของสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดมา3-2มาดูฝั่งด้านเจ้าบ้านนะครับเอเวอร์ตันนัดล่าสุดนะเสมอกับฟูแล่มนะครับ0-0เล่นในบ้านในนัดล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเสมอแอสตันวิลล่าได้ 0-0 เลยนะครับถือว่าฟอร์มของเอเวอร์ตันเนี่ยดูดีเลยนะครับตอนเนี้ยสเปอร์เนี่ยนะครับต่อปอนะครับต่อปอกับเอเวอร์ตันเนาะคู่นี้นะครับก็ ที่ผมชอบเลยนะสเปอร์ตอนเนี้ยมันยังไม่มีซอนนะครับอีกอย่างทีโมเมเนอร์เองอย่างเงี้ยแล้วก็ริชาร์ดสันเนี่ยนะครับยังไม่ดีพอนะครับจบสกอร์ยังไม่ดีนะสำหรับ2คนเนี้ยช่วยทีมไม่ได้เยอะนะครับอีกอย่างสถิติการที่มาเยือนเอเวอร์ตันเองไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสเปอร์นะครับคู่เนี้ยผมให้ไปเชียร์ที่เอเวอร์ตันเจ้าบ้านดีกว่านะครับลองเอเวอร์ตันไว้นะคู่เนี้ยนะครับ มาที่คู่ที่2เลยนะครับไบรตันเจอกับคริสตัลพาเลซ คู่ที่2ของเรานะครับ คู่นี้เจอกันมา10นัดนะครับไบรตันเนี่ย ชนะ2นะครับแล้วก็แพ้2คู่นี้ส่วนมากเนี่ยจะออกเสมอกันนะครับผัดกันแพ้ชนะคนละ2นัดแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเสมอกันเลย6นัดนะครับในนัดล่าสุดเจอกันนะไบรตันออกไปเยือนคริสตัลพาเลซเสมอ 1-1 นะครับนัดนี้เล่นที่บ้านไบรตันเองนะ ต่อมานะครับ 0.5 นะครับ 0.5 ถึง 1 นะครับนะ ครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ ต่อมาครึ่งควบลูกนะตอนนี้ที่เปิดมาให้เนี่ยนะครับไบรตันนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับลูตันทาวน์มา4-0ถือว่าโอ้โหเกินคาดคิดว่าเนี่ยไบรตันเนี่ยจะกลับมาได้นะนั้นแต่กลับมาไม่ได้นะครับเนี่ยนั้นโดนไป 4-0 เลยเนาะ ส่วนนัดนี้นะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับเล่นในบ้านตัวเองเนี่ย เคยแพ้ให้กับคริสตัลเนี่ยถึง2นัดเลยนะที่เจอกันมานะครับที่เล่นในบ้านตัวเองนะ เคยแพ้มา2นัดเลยนะครับไบรตันเองฟอร์มตอนนี้ไม่ดุเหมือนแต่ก่อนเลย นะครับไม่ดุเหมือนแต่ก่อนเลยแต่สถิติในบ้านก็ยังดูดีอยู่นะครับ5นัดล่าสุดชนะไป3เสมอ2นะส่วนคริสตัลพาเลซนะครับเกมเยือนโอ้โหไม่ดีเลยนะครับเสมอ2แพ้3แล้วก็แพ้3นัดล่าสุดนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับอาร์เซนอลนะในเกมเยือนนะครับถึง 5-0 เลย นัดเนี้ยเจอไบรตันนะครับ ไบรตันสถิติการทำเงินไม่ค่อยดีนะในการเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่เนี้ยก็มีโอกาสที่จะเสมอกันอีกนะสำหรับคู่เนี้ยมีโอกาสที่จะเสมอกันอีกเลยนะครับก็คู่เนี้ยถ้าผมชอบเลยนะตอนเนี้ยนะครับ ผมให้ไปเชียร์ที่คริสตัลพาเลซดีกว่านะครับถึงแม้ไบรตันจะเล่นในบ้านก็จริงนะเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเสมอลูตันทาวน์มาแพ้ลูตันทาวน์มา 4-0 เลยนะครับก็ในวันนี้มาครึ่งครบลูกยังไม่น่าผ่านนะครับไปอยู่ที่คริสตัลพาเลซดีกว่าครับมาดูคู่นี้เลยนะครับอีกหนึ่งคู่แอสตันวิลล่ากับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแอสตันวิลล่าอันดับ5เจอกับเชฟฟิลด์อันดับ20นะครับหรือว่าบวยนี่เองนะครับคู่นี้เจอกันมา10นัดนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้แค่2นัดแค่นั้นเองนะครับบอลแพ้ทางเชฟฟิลด์ชนะ4นัดที่เหลือเสมอกันนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาเชฟฟิลด์ก็เสมอกับแอสตันวิลล่านะครับ1-1ในบ้านแอสตันด้วยนะ นัดล่าสุดนะครับของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซมา3-2นะ